ในช่วงนี้เราควรเสริมสารอาหารอะไรที่จะได้เสริมภูมิคุ้มกันของเราอย่างเต็มที่ Inspire อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
In Love อยากรู้ไหมครับ
อยากดู
โอเค วิตามินดีสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ โดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินหายใจ วันนี้ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงมีระดับวิตามิน ดี สาม ที่ต่ำวิตามิน ดี สาม เนี่ยมันได้จากอาหารที่เรากินเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างจากการที่เราต้องออกไปตากแดด แต่ว่าคนในเมืองส่วนใหญ่เรากลัวแดดครับ การที่วิตามิน ดี สาม ของเราเนี่ยต่ำทำให้เราเกิดปัญหาอะไรได้บ้าง หนึ่ง เราจะอ้วนง่าย อันที่สอง ภูมิคุ้มกันทำงานได้แย่ลง สาม จะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งรังไข่ และมะเร็งผิวหนัง ข้อที่สี่ครับ มีความสัมพันธ์กับการเกิดภูมิแพ้ โรคความดันสูง และโรค เอส แอล อี ข้อห้าครับ สัมพันธ์กับการเกิดภาวะซึมเศร้า มีการศึกษา เจ็ดสิบสี่ การศึกษาจาก หกร้อยสี่สิบสี่ นักวิจัย พบว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนที่ติดเชื้อโควิด ที่ได้รับการเสริมวิตามิน ดี สาม มีอาการดีขึ้น มี ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่อาการดีขึ้นจาก ห้าสิบสอง งานวิจัย และมี หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นงานวิจัยที่ สิบสาม งานวิจัยที่สามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของคนที่ติดเชื้อโควิดได้ แล้วก็ถ้าได้รับการเสริมวิตามิน ดี สาม ให้สูงมากพอตั้งแต่ที่เริ่มการรักษาช่วยให้คนไข้ดีขึ้นได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นถ้าเราเสริมตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะลดความรุนแรง อัตราการเสียชีวิตจากตัวเลขงานวิจัยเมื่อกี้นี้ หมอยังมีอีก paper หนึ่งครับของ เอ็ม ดี พี ไอ Journal โดยการเสริมวิตามิน ดี สาม หนึ่งหมื่น International Unit ต่อวันนะเขาให้กิน หนึ่งหมื่น เลยนะ หนึ่งหมื่น International Unit ต่อวัน สองถึงสาม อาทิตย์แรก เพื่อเพิ่มระดับวิตามินดีในเลือดให้สูงในเวลาอันรวดเร็ว และหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะ maintain วันละประมาณ ห้าพัน International Unit เป้าหมายวิตามิน สาม ในเลือดเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ นาโนกรัม per มิลลิลิตร ถ้าเราจะไปฉีดวิตามิน ดี สาม ฉีดได้ว่าการฉีดวิตามิน ดี สาม เนี่ยอาทิตย์ละ ห้าหมื่น International Unit หรือบางคนฉีดเดือนละ สามแสน International Unit นะครับ ก็ฉีดได้ แต่ว่าการให้วิตามิน ดี สาม โดสสูงๆ โดยการฉีดเนี่ยอาจจะต้องเช็คเรื่องของระดับวิตามิน ดี สาม ในเลือดโดยแพทย์นะครับ ไม่ควรให้เกิน หนึ่งร้อย นาโนกรัม per มิลลิลิตร เพราะว่าถ้าแคลเซียมในเลือดสูงเนี่ยต้องระวังเรื่องของแคลเซียมที่จะไปเกาะที่ผนังเส้นเลือดได้ อาจจะต้องมีการเสริมวิตามิน เค สอง นะครับ หรือการเสริมแมกนีเซียมเพื่อดึงแคลเซียมจากในเลือดที่มันสูง เพราะเราไปเสริมวิตามิน ดี สาม ที่สูงด้วยการฉีดนะครับ ใครที่คิดว่ามีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้หมอนิดนึงนะครับ